สามสี่ดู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  มีวันแห่งชัย มีวันที่แพ้พ่าย มีวันที่ไฟ คุกโชน มีวันสุขใจ มีวันที่ร้องไห้ มีวันที่คลายโลกหยุดหมุน มีวันที่เราเจ็บ มีวันที่เสียใจ จนจำเอาไว้ และรอคอย ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอคอยวันหนึ่งคงพบชัยเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือรอคอยเวลา ดูดู ดูดู คือความเจ็บครั้งนี้จะจดจำจารึกลงไป ว่าดวงใจดวงหนึ่งฟันฝ่าเอาชัยไม่ได้ ผิดหวังซ้ำซ้ำช้ำจนเกินที่จะเยียวยา แล้ววันหนึ่งเราจะกลับมา ทวงถาม ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอคอยวันหนึ่งคงพบชัยเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือรอคอยเวลา ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่ง สายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอคอยวันหนึ่งคงพบชัยเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือรอคอยเวลา เราจะกลับมา ทวงถาม อ่านะครับเพลงเก่าๆของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ ก็ เพลงนี้ก็จะเล่น คีย์เดียวกับของต้นฉบับเลยนะครับ การตีคอร์ดก็จะใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ มันจะมีแทรกเข้ามาเป็นครึ่งห้องเป็นบางช่วงนะครับช่วงที่ร้อง ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายตรงนั้นนะครับจะมีคอร์ด A minor กับคอร์ด G เข้ามาครึ่งห้องนะครับ ก็จะมีอยู่เฉพาะตรงนั้นนะครับส่วนตรงอื่นก็จะเล่นเป็นเต็มห้องปกตินะครับเต็มห้องก็คือตี ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ลงขึ้น ไอ้ขึ้นทีสุดท้ายเราก็ปล่อยมือเตรียมที่จะไปจับคอร์ดอื่นนะครับ ดูอีกทีนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ดูช้าๆอีกทีนะครับ เอาเอาช้าๆนะครับแถวนี้ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง มีวันแห่งชัย มีวันที่แพ้พ่าย มีวันที่ไฟ ลุกโชน อ่าจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่าใครที่ว่า ยังตีคอร์ดไม่ค่อยคล่องเราก็ตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับเราตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเลย จะออกมาแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง มีวันแห่งชัย มีวั ที่แพ้พ่าย มีวันที่ไฟ คุก ชุน
อ่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในในท่อนกลางนะครับที่ว่ามันมีไอ้ตีคอร์ดครึ่งห้องเข้ามาแทรกด้วยนะครับ ตีคอร์ดครึ่งห้องก็คือตีลงไปสองครั้งนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่ามันจะมันจะเข้ามา แค่สองคอร์ดนะครับอันนี้ผมทำให้ดูสองรอบนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างในในเนื้อเพลงดีกว่า
ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป
อ่าจะประมาณนี้นะครับ ลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าว่าเราไม่ถนัดเราใช้เป็นแบบอ่าตีลงไปสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ เราตีลง ลง ลง ลงเป็นแบบนี้ได้นะครับ
ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน
อ่าจะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้นะครับ
หรือ ก็ ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียง
หรือว่าจะจะใช้เป็นเป็นแบบ รวมกันสองคอร์ดให้มันเป็นห้องเดียวก็ได้นะครับ ตีลงลงขึ้นขึ้นลงลง ในคอร์ด A minor เราจะตีลงไปสองครั้ง แล้วพอไปคอร์ด G เราจะตีขึ้นขึ้นลงลง รวมกันเหมือนกับเราตีคอร์ดเต็มห้องนะครับ
ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป
อ่าจะประมาณนี้นะครับ ในคอร์ด F ตรงนี้ใช้เป็น F F major เซเว่น ก็ได้นะครับ เป็น F แบบจับแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ เราจับแบบธรรมดา F major เซเว่น ก็ได้นะครับ
หรือ ก็โลกนั้นมีหนทางถอยไว้ให้หนึ่งสายเพียงเพื่อนจะเดินฝ่าไป หรือถอยคิดดูเสียก่อน
อ่าจะประมาณนี้นะครับ ผมผมก็เวลาจับคอร์ดไอ้ F major เซเว่น ผมก็หลงๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมถนัดจับแบบไอ้คอร์ด F ธรรมดานะครับ พอจะไปจับแบบไอ้ จับสามนิ้วแบบนี้ บางทีก็ลืมนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ใครจะถนัดแบบไหนก็ เล่นตามถนัดได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย